สอน โหลดแอป Gboard กันนะครับ เข้า Play Store แล้วเขียนคำว่า Gboard ครับ นี่ครับ นี่อย่าทิ้งลิงก์ให้นะครับผม เปิดครับ นี่เข้าทีมครับ สามารถเอารูปภาพได้นะครับ แต่ผมไม่มีรูปภาพครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จใช่ไหมท่านผู้ชม ก็กดคำว่าใช้เลย เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดให้นะ เนี่ย ได้ ก็ได้แบบนี้นั่นแหละครับผม ก็ถ้าเกิดเราอยากดาวน์โหลดรูปภาพมา ก็ดาวน์โหลดมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ เอารูปภาพอะไรก็ได้ใช่ไหม Free Fire อุ้ยอุ้ยขนลอย เดี๋ยวช่องบิน นี่เราก็จะดาวน์โหลดแบบนี้ใช่ไหม มา แล้วเราก็ไปดูที่ Gboard ไปดูที่ Gboard ดิ มีรูปภาพอะไรไหม นี่ไงก็กดแบบนี้ครับ แล้วก็เลือกครับ ขนาดครับ นี่เอาแสงสว่างเท่านี้ แล้วก็ใช้ เราไปดูนะ ลองพิมพ์ดูนะ ลองพิมพ์ดูนะ นี่อะเฮเท่เปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม